สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลแฟนๆบ่าวสองลูก การแข่งขันวอลเลย์บอลนานาชาติประเภททีมหญิงวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสัปดาห์ที่ 4 ที่สนามกรุงเทพมหานคร เป็นเจ้าภาพประเทศไทย สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก มาถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายรอบรองชนะเลิศแล้วครับ 22 มิถุนายน 2567 จะเป็นวันตัดสินว่าทีมใดจะผ่านเข้าไปรอบชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลเนชั่นลีก The Final in Bangkok ไปดูกันเลยครับ 22 มิถุนายนรอบรองชนะเลิศครับ สนามกรุงเทพมหานคร ประเทศไทย อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก รอบรองชนะเลิศ เริ่มคู่แรก 16:30 น.ทีมชาติอิตาลีพบทีมชาติโปแลนด์ และอีกคู่ที่ 2 เวลา 20 นาฬิกาทีมชาติบราซิลพบทีมชาติญี่ปุ่น ทีมที่ชนะจะผ่านเข้าไปรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 23 มิถุนายนนี้ อย่าลืมติดตามเชียร์ติดตามชมทีมเก่งสาวเก่ง ทั้งสองคู่ตรงเวลาครับ มีลิงก์มาปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ